สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2569 เรามาถึงราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนผู้ที่เกิดวันที่ 13 มีนาถึง 12 เมษามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนมกราคมนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามขออนุญาตชาวราศีมีนหรือลัคนามีนทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2569 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่3สำรับในการพยากรณ์ จะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง มาดาสำรับแรกจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะ ในการเปิดดวงของชาวราศีมีน มาดูว่าไพ่ใบแรกจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่5ไม้เท้า5ไม้เท้าระวังเรื่องความคิดความอ่านการขัดแย้งต่างๆ จะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนในช่วงเดือนมกราคม กับการที่จะลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูง หรือความคิดความอ่านที่อาจจะทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อน ในช่วงของเดือนมกราคมนี้บางคนก็อาจจะมีความคิดที่ ฉลาดแยบยลไม่เหมือนใคร มีความคิดที่ฉีกแปลกแหวกแนวออกไป มีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนผู้อื่นก็ได้ในบางคน แต่บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆ อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนฝูง ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวดังนั้น เรามาดูไพ่ใบต่อมาว่าจะขยายความว่าอย่างไรว่า5ไม้เท้ามันเกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง ใบต่อมาได้3ไม้เท้า 3ไม้เท้า ความ ต้องบอกว่าการออกสู่สังคมข้างนอก การออกไปผจญภัยหรือไปสู่สังคมข้างนอกอาจจะมีความขัดแย้งกับคนรอบๆตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งในสังคมที่ การใช้คำพูดคำจา หรือการเสนอความคิดต่างๆ ชาวราศีมีนต้องระวังเรื่องการเสนอความคิด คุณอาจที่จะไป มีความคิดที่ไม่เหมือนคนอื่นเขา แล้วคนเขาอาจที่จะไม่ค่อยโอเคกับเรา หรือหมั่นไส้เรา หรือไม่พึงพอใจเราเกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้มาดู ใบต่อมา ใบต่อมาได้5ไม้เท้าไม่พอยังมาเจอ5ดาบอีก เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือการที่ทำอะไรก็ได้ทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย บางคนมีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใคร แล้วมันจะดูโดดเด่น มันจะทำให้คุณเนี่ยมีคนเกลียด มีคนอิจฉา มีคนกลั่นแกล้ง หรืออาจที่จะแกล้งทำเป็นแอนตี้คุณโดยที่ไม่คบไม่พูดไม่คุยกับคุณ ทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวจนทำให้คุณมีความรู้สึกอยากออกจากจุดนั้นที่คุณอยู่ เพื่อไปหาโอกาสดีๆข้างนอกก็ได้ในบางคน แต่บางคนก็อาจที่จะการที่เราออกจากจุดเดิมที่เราอยู่ แล้วไปเจอโอกาสที่ดีๆ แล้วเราไปทำตัวโดดเด่นหรือ เรามีความโดดเด่นของเราเองเราไม่ได้ทำตัวเราเป็นคนที่มีความคิดที่สร้างสรรค์ไม่เหมือนใครจุดนี้มันจะทำให้เรามีศัตรูเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นถ้าเราได้รับโอกาสดีๆอะไรจากเจ้านายหัวหน้างานหรือมีโอกาสดีๆอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นแต่เราอาจจะเหนือกว่าคนอื่นอย่าพูดอย่าคุยอย่าอวดให้ใครฟังในช่วงของ เดือนมกราคมเนี่ยการงานของคุณเนี่ยจัดว่าดีนะมีความเป็นเขาเรียกว่า มีความเป็นผู้นำแล้วก็โดดเด่นเหนือผู้อื่นเลยทีเดียวแต่ค่อนข้างโดดเด่นแบบเดียวดาย ไพ่ใบต่อมา ได้หนึ่งดาบหนึ่งดาบบอกถึงการที่เรียกว่างานที่คุณทำนะคะอาจจะเป็นโครงการใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถหรืออาจจะเป็นโครงการใหม่ๆที่ได้รับมอบหมายจากเจ้านายหัวหน้างานมีอุปสรรคติดขัดแน่นอนแต่คุณก็สามารถข้ามผ่านมันไปได้ถ้าคุณมานะอดทนแล้วก็เป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับงาน งานประสบความสำเร็จอยู่แล้วอยู่แต่ว่าเจออุปสรรคแล้วอย่าท้อซะก่อนแล้วกัน มาดูไพ่ คำโหรานะคะจะขยายความไพ่ยิปซีว่าอย่างไร ใบแรกได้เคหังเคหังอาคารที่อยู่อาศัยของคุณนั่นแหละหรือสถานที่ทำงานของคุณจะเป็นอย่างไรเขาบอกว่า ถ้าอยู่บ้านนะคะก็จะมีปัญหากับคนในบ้านมีเรื่องขัดแย้งกันพูดจาไม่ค่อยเข้าหูกันไม่ลงรอยกันความคิดความอ่านไปกันคนละทิศละทางถ้าอยู่ที่ทำงานก็จะมีปัญหากับคนในที่ทำงานด้วยการที่เรียกว่าถ้าทำงานเป็นกลุ่มก็จะขัดแย้งกันเพราะความคิดไม่ตรงกันไม่ลงรอยกันเราอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใครแต่เขาอาจจะหัวโบราณก็ได้หรือเราอาจที่จะไปขัดแย้งกับคนอื่นจนทำให้เกิดปัญหาในการทำงานเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นคำว่าเคหังในที่นี้บางสิ่งบางอย่างเนี่ย โอนอ่อนผ่อนตามได้ก็โอนอ่อนผ่อนตามไปถ้าบางสิ่งบางอย่างเรารู้สึกว่าเอ้ยไอเดียเขาไม่ค่อยโอเคเราก็ต้องค่อยๆพูดนะมาดูไพ่ใบต่อมาจะขยายว่าไงโสรสโสรสในที่นี้เขาบอกต้องบอกก่อนนะว่าโสรสเนี่ยต่อให้คุณมีโชคลาภต่อให้คุณมีคนสนับสนุน ต่อให้คุณ มีคนคอยให้การช่วยเหลือแต่โสรสเขาเป็นการช่วยเหลือแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวไม่บ่อย นะคะไม่บ่อยนึกขึ้นได้ก็ช่วยลืมไปก็ไม่ได้ช่วยเราดังนั้นอ่ะมันมีเกณฑ์ของการให้การช่วยเหลือสนับสนุน สำหรับใครที่ เรื่องงานนะคะเรื่องงานของคุณคุณมีโอกาสที่จะได้อะไรที่มันเหนือคนอื่น คุณมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการทำงานสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือน มกราคมนี้นะคะเริ่มต้นปีการงานดีทีเดียวแต่ต้องบอกเลยว่ามันก็มีคนคอยขัดขวางคุณคอยกลั่นแกล้งคุณอยู่เหมือนกันแต่ด้วยความที่เราโดดเด่นเรื่องงานเพราะฉะนั้นชีวิตเราไม่ตกอับแน่ในการทำงานแล้วใครจะมาขัดขวางใครจะมากลั่นแกล้งทำอะไรคุณไม่ได้เพียงแต่ว่าโดดเด่นแต่เดียวดายเท่านั้นเอง ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่11ราชาโชคเข้าไปอีก ราชาโชคบอกถึงการที่เรียกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้อะไรแบบเบิ้ลๆนะ ต้องพูดเลยว่าคุณอาจจะได้ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นแล้วเลื่อนขั้นอีก หรืออาจจะได้เด้งกันไปทีเดียว2ตำแหน่งก็ได้ หรือคุณอาจที่จะได้รับความสะดวกสบายจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนคุณ เรียกว่า ช่วยแล้วช่วยอีก หรือบางทีก็ต้องระวังการเสียแล้วเสียอีกเกิดขึ้นได้ด้วย ถ้าเกิดว่า ในช่วงเดือนมกราคมต้องบอกแบบนี้นะ ให้สังเกตตัวคุณเองสำหรับชาวราศีมีน ถ้าคุณมีโอกาสที่จะได้อะไรมาแล้ว อุ๊ย ได้ไปแล้ว เฮ้ย ได้อีกแล้ว ให้คุณเตรียมระวังเลยว่ามันกำลังจะเสีย แล้วมันจะเป็นการเสียแบบซ้ำๆนะ เสียแล้วเสียอีกเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นปีมาปุ๊บเนี่ย เริ่มเดือนมกรามาปุ๊บ มีเรื่องเสีย เสียแล้วอ่ะเสียอีกแล้ว แล้วก็เสียหายอีกแล้วอ่ะเสียอีกแล้ว เสียแล้วเสียอีกซ้ำซากประมาณ2รอบ คุณจะเริ่มได้กลับคืนมานะคะ แต่ไม่ได้หมายถึงเรื่องการพนันนะ นั่นหมายถึงการที่เรียกว่าเรื่องงานอาจจะมีการเสียหายเกิดขึ้น แต่ในที่นี้เขาบอกว่าคุณจะได้แล้วได้อีกก่อนนะ แล้วค่อยเสียแล้วเสียอีก เพราะฉะนั้นต้องทำใจว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ <coughs> จนคนหมั่นไส้ต้องพูดแบบนี้เลย เพราะมันเป็นการได้แล้วได้อีกไง มันก็เลยกลายเป็นว่าโดดเด่นแต่เดียวดาย ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่ กำลังของราหูนะคะ <coughs> 12 เป็นกำลังของพระราหู ในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ย คุณทำอะไรก็ตาม ถ้ามันเป็นธุรกิจสีเทาๆ หรือสีดำๆ มันจะส่งผลทางเรื่องกฎหมายให้กับคุณนะ มันจะมีปัญหา มันจะมี อุปสรรคติดขัดเกิดขึ้น แต่ถามว่าคุณสามารถข้ามผ่านเนี่ย คุณมีผู้ใหญ่สนับสนุน ถ้าใครทำอะไรที่มันเทาๆดำๆ แต่ถ้าใครทำอะไรที่มันโปร่งใสทุกอย่าง ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการที่จะเข้าไปลุ่มหลงมัวเมาเกี่ยวกับเรื่องอบายมุขนะ บางคนเนี่ยไม่เคยเล่น แต่ว่าเพื่อนชวนลองดิลองดิโอ้โหเนี่ยมาดามเคยไปยืนอยู่ที่ในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง แล้วจะมีเด็กผู้ชายอยู่คนตอนนี้ไม่ทำงานละ สงสัยจะเป็นหนี้สินอีลุงตุงนาง ชวนเพื่อนในร้านสะดวกซื้อว่าเนี่ยเล่นดีเนี่ยคืนนึงนะมันได้นะเท่านั้นเท่านี้ดีกว่าทำงานอีก มาดามรู้มาว่าการชวนเพื่อนไปลงปุ๊บเนี่ยเขาจะได้เปอร์เซ็นต์จากตรงนั้น ชวนเพื่อนคนนู้นไปลงชวนเพื่อนคนนี้ไปลง แล้วเด็กคนนี้ตอนนี้หายไปละ หายไปจากร้านสะดวกซื้อนี่อุ้ยหลายเดือนแล้วเหมือนกัน มาดามเลยว่าระวังการที่ว่า <coughs> จะถูกคนชักจูงให้คุณไปลุ่มหลงมัวเมาเกี่ยวกับด้านอบายมุข และที่สำคัญบางคนอย่าไปลุ่มหลงมัวเมากับเรื่องสารเสพติดนะ คุณจะถอนตัวได้ยากนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดู ไพ่ ญี่ปุ่นนะคะไพ่ญี่ปุ่นคือไพ่โคโคโรโนะจะสรุปปิดท้ายว่าอย่างไรไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่30ราศีสิงห์แล้วก็ราศีกันนะคะสิงห์ไฟกันดินไพ่ใบนี้ดีเกี่ยวกับเรื่องงานอุ้ยทั้ง3อันดีเกี่ยวกับเรื่องงานหมดเลยนะเพียงแต่ว่ามันจะต้องเป็นการดีแบบโดดเด่นแบบเดียวดายอ่ะต้องเข้าใจตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หญิงโดยเฉพาะใครที่มีเจ้านายหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามดวงนารีอุปถัมภ์ไงเพราะฉะนั้นคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เหนือคุณจะส่งเสริมคุณนะคะผลักดันคุณให้หน้าที่การงานของคุณมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นแต่ต้องบอกก่อนว่าโคตรเหนื่อยนะต้องเหนื่อยด้วยตัวเองนะคะต้องเหนื่อยต้องศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่คุณทำเพิ่มเติมอย่าไปพูดอย่าไปคุยอย่าไปอวดให้ใครฟังนะคุณยิ่งจะสร้างศัตรูให้กับตัวคุณ แล้วศัตรูที่คุณจะได้รับนะคะมันจะเป็นศัตรูเพศเดียวกันเพราะฉะนั้นชาว ราศีมีนหรือลัคนามีนระวังศัตรูที่เป็นเพศเดียวกันอ่ะมาดูไพ่ใบต่อมาไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่60 60ได้ราศี มิถุนแล้วก็ราศีตุลไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินดีก็จริงแต่ยังเก็บไม่อยู่เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องจะหมดไปกับอะไรหมดไปกับของที่คุณรักหมดไปกับคนที่คุณรักหมดไปกับการช่วยเหลือผู้อื่น มีเงินเข้ามาผ่านมือเรียกว่าการเงินเริ่มดีขึ้นแต่เก็บเงินยังไม่ค่อยอยู่มันจะมีเรื่องบางทีอาจจะบางคนโอ๊ยอยากได้นั่นอยากได้นู่นอยากได้นี่หมดเงินไปกับของที่คุณรักได้หรือคนที่คุณรักได้ เป็นช่วงมีเสน่ห์ด้วยนะอาจจะมีคนเข้ามาแล้วสปอยคนที่เข้ามาก็ได้ด้วยไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่45ได้ราศีกันและราศีมังกรดินด้วยกันทั้งคู่ไพ่ใบนี้มีอุปสรรคในการทำงานอยู่นะเพราะฉะนั้นอุปสรรคของคุณมาจากคำพูดของคุณมาจากการชอบพูดแซะมาจากการชอบพูดเอ่ยถึงบุคคลที่3ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุด1อย่าไปพูดแซะใคร2อย่าเอ่ยถึงบุคคลที่3พูดอะไรพูดแต่เฉพาะเรื่องของเราเรื่องงานไปเลยอย่าไปเอ่ยว่าโอ๊ยคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้หรือเวลาที่เราไปเข้าไปบังเอิญเขาไปนั่งอยู่ในกลุ่มของการที่เขากำลังนินทาห้ามไปเอออผลกรรมมันจะมาตกที่เราเพราะพวกนั้นมันจะมาป้ายความผิดให้กับเรานะคะ ดังนั้นระวังเรื่องคำพูดอย่าพูดแซะใครอย่าเอ่ยถึงใครโดยเฉพาะไม่มีการพาดพิงถึงบุคคลที่3จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีมีน ไพ่ใบสุดท้ายสรุปใบสุดท้ายได้ไพ่ใบที่80ราศีธนูแล้วก็ราศีตุลไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆนะเกี่ยวกับเรื่องการทำงานคุณต้องทำงานแบบมีเป้าหมายคุณต้องรู้จัก เข้าให้ได้กับทุกๆคนงานคุณถึงจะบรรลุเป้าหมายถึงจะประสบความสำเร็จงานคุณอาจจะมีอุปสรรคติดขัดมาจากอะไรมาจากเพื่อนฝูง มาจากเพื่อนฝูงได้ เพื่อนอาจจะชอบชวนเราไปเฮฮาปาร์ตี้กินดื่มเที่ยวทำให้เสียงานเสียการได้ในสำหรับบางคนนะคะ แต่บางคนเพื่อนก็อาจที่จะมีความคิดมีไอเดียดีๆ มานำเสนอเราก็ได้ อยู่ที่คุณเลือกคบคนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือน มกราคม ชาวราศีมีนหรือลัคนามีน จะดีหรือจะแย่มันขึ้นอยู่กับการวางตัวของตัวคุณ มันขึ้นอยู่กับการอ่อนไหวทางด้านอารมณ์ของตัวคุณว่าคุณจะคล้อยตามหรือเชื่อคนง่ายเกินไปหรือเปล่านะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมีนแล้วค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ